สวัสดีครับ ผมนายสมพงษ์มัจฉิม ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนพระหฤทัยสวรรคโลกครับ ผู้ศึกษาและพัฒนานวัตกรรม มหัศจรรย์การเรียนรู้ ผู้ผลิตสู่ผู้รับบริการ Economic Board Game ครับ ความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม ในขณะที่ผมสอนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของเด็กระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพราะว่าเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ ขาดความเข้าใจในภาพรวมของการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ มีผู้ผลิตผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาล ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ผมจึงพัฒนานวัตกรรมเพื่อเป็นการจำลองเหตุการณ์เพื่อให้ผู้เรียน ผ่านระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคาร รัฐบาลและระบบเศรษฐกิจ โดยผ่านกระบวนการนวัตกรรมตามรูปแบบของเกม Economic Board Game นะครับ เกมที่นำเอามาใช้ในครั้งนี้ก็คือเกมเศรษฐีนะครับ พบว่านักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่หก มักจะมีการเรียนรู้ในด้านของการปฏิบัติจริง ประสบการณ์ตรงมากกว่าในรูปของนามธรรม จุดประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมก็เพื่อพัฒนาผล การเรียนเรียนเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้ ผลิตผู้บริโภคธนาคาร และก่อนและหลังใช้นวัตกรรมสองก็เพื่อเป็นการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนในการใช้นวัตกรรม กลุ่มเป้าหมายนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้า คนนะครับของโรงเรียนพระหฤทัยสวรรคโลกครับ สาระสำคัญของนวัตกรรมนะครับ ก็ได้จัดทำและก็พัฒนานวัตกรรม โดยมีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐาน ส สามจุดสอง ครับ เข้าใจระบบและสถาบันเศรษฐกิจต่างๆ ความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ และความจำเป็นนะครับของการร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในสังคมโลก และไปสอดคล้องกับมาตรฐานนะครับ สามจุดสอง ป หกทับหนึ่ง ครับ อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร และรัฐบาลได้นะครับ นี่ก็เป็นแผนผังตัวอย่างครับ ของการเกี่ยวข้องกัน เกี่ยวเนื่องกัน ระหว่างผู้ผลิต ผู้บริโภค ธนาคาร ระบบเศรษฐกิจ และรัฐบาลครับ นวัตกรรมนะครับ ก็จะมีรูปแบบลักษณะดังนี้นะครับ เป็น Economic Board Game ครับ ที่แจ้งไปก็คือเป็นเกมเศรษฐีนะครับ นวัตกรรมตัวนี้นะครับ มหัศจรรย์ผู้ผลิตสู่ผู้รับบริการ Economic Board Game ก็คือ เกมกระดานนะครับ แรงบันดาลใจมาจากเกมเศรษฐีที่เราเคยเล่นแต่สมัยเด็กนะครับ เพราะว่าเกมเศรษฐีเนี่ยมันมีรูปแบบที่สามารถเติมเต็มได้นะครับนำความรู้ต่างๆมาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน ก็จะมีกระดานบอร์ดเกมนะครับตามนี้เลยนะครับหมากตัวเดินเงินแล้วก็ลูกเต๋านะครับ บัตรคนขายรวมถึงนโยบายของรัฐ แล้วก็เหรียญสินค้านะครับ นโยบายของรัฐนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งครับที่ให้เด็กเข้าใจถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐบาลด้วย วิธีการเล่นครับจัดอุปกรณ์ตามภาพนี้เลยนะครับ มีคำสั่งในการซื้อนะครับ มีเงินจำนวน สองพัน บาทนะครับนะให้แล้วก็มีบัตรนโยบายของรัฐครับ มีลูกเต๋าในการทอยในการเดินนะครับ วิธีการเล่นผู้เล่นในแต่ละคนเลือกลำดับการทอยลูกเต๋าครับ แล้วก็เลือกอาชีพของตนเองในที่นี้มีสี่อาชีพด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญให้แต่ละคนในแต่ละอาชีพมีสิบเหรียญ มีเงิน สองพัน บาท มีบัตรนะครับ เป็นสินค้า แล้วก็ในที่นี้คือเป็นตัวอย่างของการสินค้านะครับก็คืออาชีพของผู้ขายผลไม้นะครับในในตัวอย่าง วิธีการเล่นก็คือผู้เล่นทอยลูกเต๋าเนี่ยมาตกในตำแหน่งที่เป็นสีเดียวกันขอบสีเดียวกันเห็นไหมครับขอบสีเดียวคือเป็นขอบสีเหลืองนะในที่นี้ก็จะสามารถนำเหรียญสินค้าเนี่ยหนึ่งเหรียญมาแลกนะเป็นใบคำสั่งซื้อสินค้าได้นะครับในใบคำสั่งซื้อสินค้าก็จะมีคำสั่งครับเมื่ออ่านเราก็จะได้เงินตามนั้นครับจากธนาคารนะครับ ผู้เล่นนะครับทอยลูกเต๋านะตกในตำแหน่งนะครับนโยบายของรัฐนะครับก็ให้หยิบนโยบายของรัฐหนึ่งใบตามตามรายการที่ระบุนะครับนโยบายของรัฐก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจครับและรวมไปถึงการเสียภาษีด้วยนะครับ และข้อที่ห้านะครับเมื่อผู้เล่นนะครับคนสุดท้ายทอยลูกเต๋าเสร็จสิ้นนะครับในหนึ่งรอบเกมก็จะเล่นทั้งหมดสิบรอบด้วยกันนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครบจำนวนสิบรอบแล้วผู้เล่นก็นำครับนำเอาเงินที่มีอยู่นะครับมาดูว่าใครได้มากที่สุดก็ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ ซึ่งในขั้นตอนในการพัฒนานวัตกรรมนะครับผมเริ่มศึกษาตั้งแต่ในเดือนสิงหาคมครับศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนกำหนดจุดประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรมและศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดทฤษฎีแนวความคิดนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็ออกแบบนวัตกรรมครับส่วนในเดือนของเดือนกันยายนผมก็สร้างนวัตกรรมนะครับแล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้ แบบทดสอบเก็บข้อมูลแล้วก็ส่งมอบเครื่องมือต่างๆนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการประเมินความเที่ยงตรงของเครื่องมือต่างๆนะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็ตามความเหมาะสมหรือว่าตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับในเดือนพฤศจิกายนผมก็นำนวัตกรรมตัวนี้นะครับไปใช้กับนักเรียนครับแล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์สรุปผลตามจุดประสงค์หรือไม่ที่ตั้งไว้แล้วก็ทำแบบรายงาน นะครับในการพัฒนานวัตกรรมนำเสนอครับ สรุปผลการใช้นวัตกรรมครับในด้านสัมฤทธิ์ผลการเรียนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในการเรียนนะครับระดับก่อนเรียนใช้นวัตกรรมผู้เรียนมีผลคะแนนเฉลี่ย แปดจุดสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง คะแนนนะครับนะเป็นค่าสถิติและรวมไปถึงหลังเรียนนะครับหลังการใช้นวัตกรรมผู้เรียนสามารถทำคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ เก้าจุดสี่ห้าหนึ่ง คะแนนนะครับสรุปผลนะครับนะ ผลสัมฤทธิ์การเรียนในเรื่องนี้นะครับก็มีผลระดับคะแนนสูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนเรียนนะครับหลังเรียนก็จะมีผลคะแนนที่ดีขึ้นนะครับนะอย่างมีนัยสำคัญอยู่ในระดับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นผลการใช้นวัตกรรมนะครับถ้าเรามาดูในกราฟหรือแท่งกราฟแท่งนะครับจากข้อมูลจากการประเมินผลก็จะเห็นว่าในด้านของหลายๆด้านด้วยกันนะครับที่มีสูงกว่าค่ามาตรฐานที่ตั้งเอาไว้นะครับก็คือในการใช้สื่อที่อย่างเหมาะสมก็ดีนะครับหรือว่าสื่อในระดับของผู้เรียนการใช้ภาษานะครับแล้วก็ความพึงพอใจในการใช้สื่อนะครับยกตัวอย่างนะครับ ก็สรุปผลนะครับนะการใช้นวัตกรรมในครั้งนี้ก็ ดำเนินการไปได้ด้วยดีแล้วก็ทำให้นักเรียนนะครับได้รับความรู้ในสาระการเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ที่ดีขึ้นนะครับจากนามธรรมมาเป็นรูปธรรมที่จะจับต้องได้และสามารถที่จะให้เราได้เติมเต็มครับในเนื้อหาเรื่องของสหกรณ์เศรษฐกิจพอเพียงหรือการค้าการขายต่างๆได้ดีนะครับก็ขอขอบคุณครับนะครับสำหรับการรับชมรับฟังครับผมกับการนำเสนอครั้งนี้ครับสวัสดีครับ